คนหนึ่งอยู่ไหน นู่นไปเรียกพ่อแล้ว <laughs> พ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว ไปเรียกพ่อเร็ว เขิน <laughs> ดูท่าวิ่ง เขิน หนุ่มอาร์ตหน่อยลูกปะ
แม่ออกไปนานยัง
ออกไปครึ่งชั่วโมงได้แล้ว มามามาเอ้ยมาเลยค่ะเอายกหน่อยพี่พลอยช่วยหน่อยพี่พลอยช่วยเราอาร์ตหน่อยลูก โอ้ยช่วยกันช่วยกัน มาเลยค่ะมามา มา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 
ตรงนี้
เอ
นั่นแหละ
อตรงเนี้ย
จะยกขึ้นนะคะ
โหที อ่ะหนึ่งสองช้ำ
อ่ะยกขึ้น
อ่ะยกยกยกอ่ะยกยกช่วยกัน อ่ะยกยกตรงนั้นด้วยลูก อ่ะยกยกยกอ่ะยก เออ โอ้โอ้คือเดี่ยงแท้ลุงวิทย์
พยานอุ้มหน่อยปาบู
จ๋า อ๋อจะกราบปูอุ้มหน่อยจะกราบปูลุงวิทย์ เอาให้ลุงวิทย์อุ้มกราบลูก
ตรงนี้ปาบูหน่อย
กราบปูหน่อย
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลุงทำตรงนี้ก่อนนะคะ
ยังไม่ตรงค่ะยังไม่ตรง
ไม่ตรงก็เอาแค่นี้ก่อนค่ะลุงหนัก
โอ้มันเดี่ยงเอาไปไว้ตรงองค์ที่เดียวอะค่ะโอ้ที่เดียวได้ไหมคะโอเคโอเค
เอามาค่ะจับ
เอาไปค่ะขึ้นไปกราบปูค่ะ ลุงวิทย์ช่วยหน่อยเอา กราบลูกเอายกมือขึ้นยกมือขึ้นพนมมือขึ้นเอากราบลงกราบ
สามครั้งค่ะ
สามครั้งหนึ่งละ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งลูก
เอาละเอาละเอาละ
<laughs> คนหนึ่งอยู่ไหน นู่นไปเรียกพ่อแล้ว <laughs> พ่อมาแล้วพ่อมาแล้วไปเรียกพ่อเร็ว เขิน <laughs> ดูท่าวิ่ง เขิน ไปจูงมือพ่อนะไปรับกระเป๋าพ่อหน่อยนั่นนั่นกระเป๋าพ่อน่ะไปเอาไป เร็ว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 ไปน้องเพชร น้องเพชรไปวิ่ง วิ่งไปไปวิ่งหาพ่ออุ้ยพ่อมีขนมมาฝากด้วยไปรับขนมค่ะ ไข่ปิ้งค่ะ
ตัง ตังเดียว
โอ้ สวัสดีค่ะ ไปน้องเพชรวิ่งเพชรวิ่งเพชรไปลูกไปรับพ่อรับเออจ้าโอจ้าโอโอ้จ้าโอโอ้ท่าวิ่งดูท่าวิ่ง <laughs> โอ้ จักอียัง เร็ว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 หยุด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  หยุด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  รอรอความ ลิงหลอกเจ้าแล้วตอนนี้ อาบน้ำรอพ่อ จนว่าปากแหลก
ทำน้อย
มาแล้วเรียบร้อย อีก
อาร์ตเอาตะกร้าผาง
แป๊บหนึ่ง